ค่ะต้อนรับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ M สาวเหนือพาเที่ยว วันนี้จะพามาเที่ยว วัดหลวงพ่อโตนะคะอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เดี๋ยวเข้าไปชมด้านในนะคะ
ไปค่ะ จังหวัดไหนคะคุณพี่ ค่ะโอเคค่ะเป็นสมศักดิ์ค่ะสมศักดิ์ด้วยนะคะ ค่ะ
จุดบริเวณรอบๆวัดนะคะ จะร่มรื่นและเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ จุดบริเวณด้านนอกนี้จะเป็นสวนหย่อม
ปัจจัยมาหาที่ตู้
เยอะมากๆเลยค่ะ
ขออนุโมทนาบุญนะคะขอบคุณแม่ยุรีนะคะท่านท่านดรเอกและท่านนะคะโมทนาสาธุบุญกับท่านด้วยนะคะให้ท่านเกิดความสุขความเจริญนะคะขอสุขภาพให้แข็งแรงคุณยานะคะสีเพชรการมีจิตศรัทธาร่วมบุญร่วมกุศลค่ะเป็นเจ้าภาพที่ร่วมถวายกับหลวงพ่อโตหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาท
จุดบริเวณด้านนอกนี้จะเป็นสถานที่กว้างมากๆเลยค่ะ
ร้อยบาทอนุโมทนาสาธุ
พื้นที่หลายไร่เลยนะคะ
คุณพี่นะคะพิมนิพานะคะตั๊กโชคนักบุญนะคะมีจิตศรัทธามาร่วมบุญนะคะเป็นเจ้าภาพที่แม่จิวแม่ แม่บางค่ะเรียนเข้ามา
จุดบริเวณนี้จะเป็นทางเข้านะคะ นี่ค่ะจะมีองค์พระนอนด้วยนะคะ
ขอความนาบุญนะคะกับคุณศศิประภางามขำนะคะ เด็ดเดี่ยว ออฟเด็ดเดี่ยวนิทัศน์ การจนานนท์นะคะทุกท่านมีจิตศรัทธามาร่วมบุญเจ้าค่ะคุณพี่คะ อ่ามีเข็มขัดหลวงพ่อโตให้
ค่ะถ่ายตรงนี้ จุดบริเวณนี้จะเป็นที่โยนเหรียญลงบนพานทองนะคะ ท่านไหนโยนจะโชคดีรวยรวยรวยค่ะ นี่ค่ะ ทางขวามือนี่จะเป็นวิหารหลวงพ่อพุทธชินราชนะคะ ส่วนทางซ้ายมือจะเป็นทางขึ้นวิหารหลวงปู่โตค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นพระวิหารที่ คุณพ่อสรพงษ์เป็นคนสร้างนะคะ
นะคะค่ะสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะนะคะด้านกุศลนะคะร่วมบุญร่วมสร้างเติมบุญบารมีนะคะให้กับท่านนะคะ
บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยค่ะ
เป็นการร่วมเป็นเจ้าภาพบุญนะคะร่วมถวายกับหลวงพ่อโตนะคะ ท่าน
ด้านหน้าพระวิหารนะคะ
หรือวัตถุอธิษฐานปัจจัยถวายก็ได้เช่นกันนะคะทุกที่ทุกจุดนะคะ
จะเป็นด้านในพระวิหารนะคะ ค่ะหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ที่สุดในโคราชนะคะ ค่ะสมเด็จพระอาจารย์โตนะคะ จุดบริเวณนี้จะเป็นถวายสังฆทานค่ะ ตามจิตศรัทธาเลยนะคะ ส่วนจุดบริเวณนี้จะเป็นการใส่บาตร พระอรหันต์หนึ่งร้อยแปดองค์นะคะ ส่วนจุดบริเวณนี้จะเป็นองค์หลวงปู่ทวดนะคะ ส่วนจุดบริเวณนี้จะเป็นแบบจำลองพระวิหารนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ จุดบริเวณนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ ส่วนจุดบริเวณนี้จะเป็นรูปถ่าย ของคุณพ่อสรพงษ์ที่เคยแสดงหนัง หลายๆเรื่องนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เป็นหนังที่คุณพ่อสรพงษ์ ได้แสดงนะคะ
ส่วนด้านนี้ลงมือขวาถ้าอธิษฐานรับโชคก็ต้องบูชาลอตเตอรี่ รับโชคได้เลยรับรองว่าวันนี้ท่านจะสมบูรณ์อะไรเลยนะครับ มาทำบุญกันได้ตามศรัทธาครับ ดอกไม้ธูปเทียนทองนะท่านบูชาครับดอกไม้ธูปเทียนเหล่านี้ในกายนี้ก็จะเป็นของวัดครับ มีเลข ที่ของมีของเสร็จแล้วเดินเข้ามาเลยนะครับเดินมาด้านนี้ด้านทางก็มีหลวงพ่อหลวงวิหารเจอนะครับมาทำบุญได้ตามศรัทธานะครับ ที่จะทำบุญรับโชคมาทำบุญบูชาพอใจ
ส่วนจุดบริเวณนี้จะเป็นบรมพระธาตุนะคะ
มาร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างมหาวิหารหลังนี้ให้เลย ข้างบนกำลังก่อสร้างอยู่นั่งได้แถวนี้นะครับการนิมนต์นะครับนิมนต์กราบไหว้ได้เลยนะครับ ข้างบนเขากำลัง
ส่วนจุดบริเวณนี้จะเป็นร้านกาแฟนะคะ ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ร้านกาแฟหลวงปู่นะคะ จุดบริเวณนี้จะเป็นเรือโบราณนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะเป็นจิตศรัทธามาร่วมบุญร่วมกุศลนะคะเป็นเจ้าภาพที่ดินหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาท
จุดบริเวณนี้จะเป็นมินิมาร์ทหลวงปู่โตนะคะ จุดบริเวณนี้จะเป็นโบสถ์ที่ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ ร่วมกันอนุโมทนาสาธุบุญนะคะ มาช่วยกันสร้างค่ะ